สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอ้ปเปิ้ลชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู ถ้วยละเท่าไหร่จ้าคุณพี่ พิเศษ 50 จ้า ธรรมดา 30 เนาะ อันนี้แอ้ปเปิ้ลสั่งพิเศษนะจ้ะพี่น้อง แบบว่าเพิ่นใส่ให้แบบหมูสับกับใส่จ้ะ ปรุงเลยจ้า มาปรุงกันเด้อจ้า
นะครับ
ธรรมดาถ้วยละ 30 เนาะ พิเศษ 50 จ้ะพี่น้อง ทางไปบ้านตาดไฮเด้อจ้า <laughs> มาจ้าอ้าย จ้า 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 เดี๋ยวตามไป <laughs> ใส่หมดยังจ๊ะเนี่ย เอาน้ำปลาให้หน่อย ขออนุญาตปรุงกันเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิส่วนซานกันนิดนึงเด้อจ้ะ ก็สิส่วนซาน ส่วนซาน ขอพริกหน่อยค่ะ น้ำปลาหน่อยจ้ะ ใส่พริกไปจ้ะ
บ่ครับ
ใส่หลายบ่ จะใส่ให้
ใส่หลายครับ
เอา พริกจี่กับเผ็ดแล้วเด้อจ้ะ ลมแฮงแฮงจ้ะพี่น้อง ลมฝนลมหยังบุ น้ำปลาใส่ยังเนาะ เดี๋ยวมันจะเค็มจ้ะ แม่ตะเขียบเนี่ยจ้ะ คนก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เส้นเลยสิอืดก่อนเนาะจ้ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ
แซ่บแล้วครับ ขอน้ำส้มจักหน่อยครับ น้ำส้มนิดนึง
คือว่าแซ่บแล้วจ้ะ แซ่บคักจ้ะพี่น้อง พี่น้องสนใจแคบหมูก็สั่งเข้ามาได้เลยจ้า แอ้ปเปิ้ลขายกล่องละ 100 บาทจ้ะ บวกค่าส่ง 50 บาททั่วประเทศได้จ้ะ พริกจี่งามๆ กะปิ กะปิทางร้านเพิ่นเอามาให้เด้อจ้า เฮาต้องตักออกจั่งซี้เนาะ กินส่วนรวมจ้ะ เอาเลยจ้ะ จิ้มจั่งซี้จ้ะ แต่พี่น้อง
พริกแซ่บครับ
แซ่บเนาะ พริกเผ็ดบ่จ้ะ
บ่ครับ
คุณพี่มีน้ำเป็นขวดบ่จ้ะ ขอบคุณจ้ะพี่ พี่น้อง กินแบบนี้เนาะ ก็แซ่บ ขอบคุณจ้าเอ้ย เจ้าของเอาน้ำไปทางพุ้น ร้านเพิ่นก็อยู่ทางไป อยู่ไสก็พี่ วงบกหนองปิงจ้ะพี่น้อง
ทางไปบ้านมันพอ
แซ่บอีหลีจ้ะ ม่วนผักใส่พี่น้อง ผู้ใดเป็นอย่างจ้าคุณเปีย
กับหมูกรอบ
แคบหมูกรอบฉะนั้นพุ่งจ้ะ เดี๋ยวแอปเปิลจะเอา ID ไลน์ไปใต้ด้านล่างคลิปเลยจ้ะ หมดถ้วยหนึ่งแล้วจ้ะ
หมดถ้วยหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
วางไว้ทั้งนั้นเลยจ้ะ
ถ้วยที่สองครับ
ถ้วยที่สองจ้า เอาเลยค่ะ ถ้วยที่สองเป็นแต่แซ่บเนาะ ใส่อันนี้พร้อม
ใส่กากหมูพร้อมครับ
<laughs> ใส่กากหมูแล้วก็หมูสับพร้อมจ้ะ เส้นมาม่าแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง หมูสับด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้นะ นิคมกินฮอดบักพริกได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นมัก บ่กินลงคลิปเพิ่นก็กินเลยจ้ะ กินพริกกับกะปิ จิ้มไปเลยจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ไปนำกันจ้า มื้อนี้ให้นิคมเพิ่นขายแคบหมู ไม่ใช่ แอปเปิ้ล
เจ๊ก๋วยเตี๋ยวรางวัลบ่ เลยอยู่บ่เอาตัว
เคียงกันนิดนึงครับ
<laughs>
เขาจะส่งครับ
อืม
หมดแล้วเนาะ
ในเข้าศูนย์หนู
อิ่มเหมือนกันจ้ะพี่น้อง
เข้าศูนย์ เลยหามาให้ได้
แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินหมูมามกินบ่สุภาพ ผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า